เล่มนี้เป็นงานสั่งทำพิเศษนะครับ เป็นมีดเหน็บ ใบยาว สิบห้า นิ้ว นะครับ เป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับ เฉพาะตัวใบนะครับ สิบห้า นิ้ว ทิ้งผิวไฟนะครับ เป็นงานร้อนนะครับ กี่ร้อน ชุบน้ำทิ้งผิวไฟ ท้องใบกว้าง สาม นิ้วนะครับ ส่วนสันนะครับ กกสันจะหนาประมาณ เจ็ด มิล ด้ามเป็นไม้ปุ่มประดู่นะครับ ติดกระพี้นะครับ สีทูโทนลายสวยๆนะครับ ด้ามนี้จะออกมาสวยมากนะครับ ถ้าทำแล้ว ลายไม้จะออกมาสวยมาก ส่วนตัวฝักนะครับ เป็น ไม้ อาจจะออกสีส้มๆนะครับ ส้มดำนะครับ ออกลายลายดำนะครับ แห้งสนิท หน้ากว้างประมาณ หก นิ้วเลยนะครับ เฉพาะฝักเฉพาะปลอกของเล่มนี้ เป็นมีดที่น่าจะมีไซส์ที่ใหญ่ เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เท่าที่เคยทำมา ความยาวของไม้ที่จะมาทำปลอกก็อย่างน้อยๆก็ต้อง สิบแปด นิ้วอัพนะครับ ยาวมากนะครับ กว้างมาก เพราะปกติแล้วมีดเหน็บที่ทำกันอยู่ ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ ความกว้างของหน้าไม้ เมื่ออยู่ในฝักนะครับ เมื่อทำฝักออกมาแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ออกแบบให้ชมคร่าวๆนะครับ พร้อมด้าม นะครับ พร้อมปลอก ครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ฝาก ติดตามชมเล่มนี้นะครับซึ่งจะ เป็นเล่มพิเศษเลยนะครับ เป็นเล่มพิเศษนะครับ เป็นงานสั่งทำ นะครับ สั่งกันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ปี หกเจ็ด นะครับ ก็ได้ใบมา วันนี้นะครับ ก็จะ ออกแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ให้ได้ชม นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่สั่งก็จะได้ชมด้วย นะครับ พอดีลูกค้าที่สั่งนะครับ ไม่มี Facebook นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้โทรศัพท์เสียด้วยนะครับ ไลน์ก็ไม่มี นะครับ ก็คงจะต้อง ชมผ่าน ช่อง YouTube ไปก่อน นะครับ ชมผ่านช่อง YouTube ไปก่อน เป็นแบรนด์ของมหาชนนะครับ ตอกลายที่สัน นะครับ ตลอดแนวเป็นลาย เครือวันนะครับ ทิ้งผิวไฟสวยๆเลยนะครับ เกลี้ยงๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ